ครับกับคำถามที่ มีฝากมาให้ผมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างที่ เราไม่ได้เรียนหรือไม่ได้ถูกสอนใน โรงเรียนที่มี ภาควิชาเกี่ยวกับการออกแบบทั้งหลายนะครับ เท่าที่ผมทราบแล้วก็เท่าที่เกี่ยวข้องอยู่กับการเรียนการสอนมาได้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ใน วิชาชีพมา ช่วงเวลาหนึ่ง ก็ รู้สึกว่าจะได้เห็นอยู่ สองสาม ประเด็นที่เป็นเรื่องใหญ่ๆ ที่รู้สึกว่าเรา ยังไม่มี ไม่มีอยู่ในระบบการเรียนการสอน จริงๆนะครับ หรืออาจจะมีแต่ก็ยังไม่ได้ถือว่าเราให้ความสำคัญกับมันมากนักนะฮะ เรื่องที่หนึ่งเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ การ ให้ความสำคัญ กับเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ คือ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจบออกจาก การเรียนการสอนออกจากระบบพูดง่ายๆว่าเราออกจากระบบไปแล้วเนี่ยก็คงต้องไปอยู่ใน โลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งโลกแห่งความเป็นจริงนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงยังไม่เคยเจอยังไม่เคยพบ หรืออาจจะเคยบ้างเคยได้ยินมาบ้าง แต่ บางครั้งอาจจะทำให้หลงทางไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีการพูดถึงมันเลยในช่วงเวลาที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมให้กับ พวกเขาในในในช่วงเวลาที่มีโอกาสอยู่ เรื่องที่สองเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ Design Business หลายๆครั้งเนี่ยเราจะเจอปัญหาว่าเอ๊ะทำไมดีไซเนอร์ไม่สามารถที่จะ คิดงานคิดเงินได้ถูกต้องหรือว่าสามารถ run business ได้เท่าไหร่ นะฮะ หรือว่าประสบความสำเร็จได้เท่าไหร่ อันนี้อาจจะเกิดจากความ ความรู้พื้นฐานทางด้านธุรกิจที่มีอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ก็เลยคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นและสำคัญ Design Business อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับการเงิน การ การการคิดราคาซะอย่างเดียวนะครับ ในที่นี้ผมพูดในมุมกว้างๆ อย่างเช่นมันอาจจะครอบ หมายรวมไปถึงครอบคลุมไปถึง ศาสตร์ที่ว่าด้วยของกฎหมายเบื้องต้นนะครับ ความรู้พื้นฐานเบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมาย หรืออาจจะ รวมความไปถึงการทำการทำ marketing ให้กับตัวเองนะฮะหรือว่าการทำการตลาดให้กับตัวเองนั่นเอง พูดง่ายๆก็ประมาณนั้น เรื่องสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการที่จะ เรียกว่าเป็นเรื่องของการ กระตุ้นแล้วก็เน้นหรือว่า สร้างแรงจูงใจนะครับให้กับเด็กให้มีการ เรียกว่า กล้าที่จะคิดกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะทดลองอันนี้ผมว่าน่าจะเป็น เรื่องที่ น่าจะเป็นประเด็นที่มาพูดกัน ในอนาคตอันใกล้นะครับว่า ทำไมวันนี้เด็กที่ออกมาเนี่ยบางทีงานจะออกมา จะคล้ายคลึงกันหรือว่ามีแพทเทิร์นหรือว่ามีรูปแบบหรือแบบแผนอะไรต่างๆที่คล้ายคลึงกัน ซะหมดเหมือนกับออกมาแม่พิมพ์เดียวกัน มันก็คงอาจจะต้องกลับมาตั้งคำถามใหม่ว่า ระบบของเรา สร้างให้มันเกิดขึ้น แบบนั้นด้วยหรือเปล่านะฮะ เพราะฉะนั้นสามประเด็นนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ บังเอิญว่าตัวเองนี่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในระบบมาตั้งแต่ตอนที่เรียนระดับอุดมศึกษาโดยเฉพาะเรื่องของกราฟิกดีไซน์เนี่ยเรียกว่ามีพื้นฐานน้อยมากนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่ามันเกิดจากการที่เราแสวงหาเกิดจากการที่เรา ตั้งใจที่จะเรียนรู้นะครับ เรียนเพื่อที่จะรู้นะครับไม่ใช่เพื่อที่จะไปเรียนเฉยๆแล้วก็กลับมา ก็ก็เลยทำให้ไอการเรียน รู้ของผมและเพื่อนๆอีกหลายคนเนี่ยแล้วก็รวมถึงพี่ๆอีกหลายคนน้องๆอีกหลายคน ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่จะเปิดรับ นะฮะเปิดรับที่กว้างมากช่องทางที่พวกผมรับกันเนี่ยก็คือจะรับกันทุกหมดทุกอย่างเพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรมันถูกไม่รู้ว่าอะไรมันผิดไม่รู้ว่าอะไรมันใช่อะไรไม่ใช่แต่ทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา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 ขวนขวายนะครับแล้วก็พยายามที่จะรู้ โดยที่เริ่มจาก process ในการเรียนเนี่ย มันเลยเกิดขึ้น เกิดขึ้นแบบไร้ทิศไร้ทางนะครับมันเลยทำให้ ตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนเนี่ยได้มีโอกาสที่จะไปสัมผัสสัมผัสกับสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าคิดไปเอง คิดว่ามัน มันดีมันใหม่ มันสด <coughs> หรือบางอย่างที่เราไปลองผิดลองถูกเองแล้วเราเจอเองว่ามันไม่ไม่เหมาะไม่ควร หลายๆอย่างแบบนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับที่ เกิดจากการทดลองเกิดจากการที่ได้ลองสัมผัสได้ลอง ได้ได้ลองใช้งานได้ลองนำมาคิดลองมาพัฒนาต่ออันนี้คืออันนี้คือก็น่าจะเป็นหลักการ ที่มันที่มันมีอยู่ อันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดที่มันไม่มีอยู่ในกระบวนการเรียนการสอน ถามว่าสำคัญไหมก็คงจะต้องบอกว่าสำคัญนะครับ โดยเฉพาะ Design Business หรือว่าธุรกิจการออกแบบนะฮะ มันปฏิเสธไม่ได้ว่าดีไซน์มันคือธุรกิจรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอ่อนเรื่องนี้ในอนาคตเราก็คงจะ เดินต่อไปในใน career path หรือว่าใน ในวิชาชีพเราได้ค่อนข้างยากนะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้แล้วก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
วิชาอะไรที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอนครับ
คิดไม่ออก
ถ้าจะถามว่าวิชาไหนที่มหาวิทยาลัยน่าจะมีแล้วก็ ตอนนี้ยังไม่มีเนี่ย เอ่อเคยคิดถึงวิชา อาจจะชื่อวิชาว่า คำถาม ของนักออกแบบ คือผมมองว่าในวิชาเนี่ยก็ ให้นักเรียนเนี่ยมีหน้าที่ตั้งคำถาม แล้วก็มาช่วยกันตอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยในในในเทอมหนึ่งเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยคำถามที่ ที่แต่ละคนเนี่ย คิดแล้วก็เตรียมกันมา แล้วก็มาช่วยกันหาคำตอบ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราในห้องมีเด็กสิบคน เทอมหนึ่งเราก็น่าจะมีคำคำถามและคำตอบเกิดขึ้นเป็นร้อยๆคำตอบ ซึ่งเป็นคำตอบที่มันเกิดขึ้นจาก คำถามที่ทุกคนตั้งเอง ซึ่งมันอาจจะทำให้เราเข้าใจใน สิ่งที่เรากำลังจะทำก็ได้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ นักศึกษาอาจจะไม่ค่อยชอบตั้งคำถาม หรือว่าจริงๆอาจจะชอบแต่อาจารย์ไม่ค่อยยอม ให้ตั้งคำถามหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าก็น่าสนใจดีถ้าจะมีวิชาที่เต็มไปด้วยคำถามมากกว่าเต็มไปด้วยคำตอบที่ ที่ถูกเสนอโดยผู้สอนนะครับ
ครับ ก็สำหรับวิชาที่อยากให้มีการสอนในมหาลัยนะครับ อ่า ผมก็นึกชื่อวิชาไม่ออกแต่อยากให้เป็นวิชาที่อ่าอยู่นอก อยู่อยู่นอกหลักสูตรของหนังสือเรียนนะครับคือไม่สามารถมีหนังสือเล่มไหนมาสอนได้ เพื่อที่ให้เด็กจะได้คิดโจทย์ขึ้นมาเองอ่าสร้างปัญหาขึ้นมาเองแล้วก็หาวิธีแก้ไขมันด้วยตัวเองครับซึ่งผลลัพธ์มันอาจจะไม่มีผิดไม่มีถูก อาจจะมีดีดีมากดีน้อยหน่อย หรือว่าอาจจะไม่ดีเลยก็ได้แต่อย่างน้อยเด็กก็ได้คิดได้ศึกษาด้วยตัวเองอะครับ คืออ่ามันน่าจะสนุกกว่าการที่ให้เด็กไปท่องหนังสืออ่าท่องจำแล้วก็ นำมาสอบ อ่าเด็กจะได้มีแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานด้วยครับ ครับผมก็น่าจะ ประมาณนี้ครับ
เออสำหรับเราเราว่าการชนะตัวเองกับ การพยายามหลีกหนีความเคยชินของเราเออบางครั้งเราได้งานที่คิดว่าไม่ไม่อยากทำมาก่อนอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเราลองพยายามกับมันหาวิธีทางที่ ที่เราชอบด้วยแล้วก็ <clears throat> มันสามารถ balance กับสิ่งที่ เราไม่ชอบ มันจะเจอเกิดจากการเรียนรู้ใหม่ที่แบบว่า ทำให้เราก้าวข้ามตัวเองออกไปขั้นหนึ่ง อืมเพราะเราคิดว่าด้วยความเป็นดีไซเนอร์ที่ดีมันก็จะพยายามใส่อะไรที่ดีลงไป อืมบางครั้งลูกค้าก็ก็ไม่เข้าใจแต่มันก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราแก้ปัญหา
สิ่งที่โรงเรียนไม่ได้สอนอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ โรงเรียนจะมุ่งเน้นไปเรื่องของการหาคำตอบซะส่วนใหญ่ โดยที่อาจจะไม่เคยสอนในการตั้งคำถามเลย ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญ ประเด็นหนึ่ง แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือโรงเรียนส่วนใหญ่ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบ จะจะสอนให้นักเรียนเข้าไป ออกแบบเลย โดยที่ยังไม่คำนึงถึงว่าตัวคอนเทนต์มันคืออะไร วัตถุประสงค์ของการออกแบบคืออะไร จะเน้น ในผลลัพธ์ของการออกแบบเป็นหลัก อันตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก เพราะว่าในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์จริง ๆ การออกแบบมันเป็นแค่ปลายทางเท่านั้นของ ของกระบวนการทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นครับ